เวลาอันฟังธรรมเฮาต้อง ตั้งใจฟังจริงๆเด้มันจังสิเข้าใจส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เข้าใจเด้ เพิ่นว่าโสตาปัจยังคะผู้น้อมโสตลงมาฟังเพื่อที่ให้ เข้าถึงหนทางแห่งพระโสดาบันเด้โสตาปัจยังคะ น้อมฟังแล้วคิดนึกตามนำคักๆนั่นเด้ นั่นแหละ บุคคลที่ ต้องการความหลุดพ้นโดยแท้จริง ต้องบ่ห่วง ต้องบ่กังวล ในอนาคตของตน มันก็สิหลุดพ้นจากอดีตนั้นนำเด้อ เออถ้าเฮาเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีสติ นะรู้อยู่หายใจเข้า รู้อยู่หายใจออกนี่เด้คำว่าสติเด้อ ฟังพุทธวจนะดีๆคำสอนอริยสัจจากพระโอษฐ์เด้นี่ เออ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เมื่อพวกเธอไปอยู่เรือนว่างภูเขาร่มไม้โพรงไม้ หยังก็แล้วแต่นี่ พวกเธอทั้งหลาย พึงคู้ขาเข้า ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ สรุปคำว่าสติให้ฟังว่าคือลมหายใจนั่นแหละ เออจะไปหาอย่างอื่น บ่ซั่นเฮาสิบ่หลุดพ้นจาก อดีต และอนาคต เลยบ่รู้จักคำว่าปัจจุบัน เพราะทุกๆคนนั่นน่ะ หลายคนที่หวังมรรคผลนิพพานก็จริง แต่ว่าบ่เข้าใจคำว่า ปัจจุบัน เลยคิดหาเฉพาะอดีตกับอนาคตและเพิ่นเรียกว่า อดีต อนาคตปัจจุบันเพิ่นคือเว้าที่หลังคำว่าปัจจุบัน และทุกคนส่วนมากนึกถึงไตรตรองใคร่ครวญ สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังจดจำมาจากอดีตนั่นเอง ในขณะที่เฮาคิดถึงใคร่ครวญคำว่าจากอดีต อ่าอย่างเช่นว่าเฮาฟังเพิ่นว่าเออ ฌานที่หนึ่งแบบนั้นแบบสองเป็นแบบนั้นสามเป็นแบบนั้นสี่เป็นแบบนั้นเฮาสิใคร่ครวญคิดนึกพิจารณาจากความทรงจำอันเป็นอดีตนั่นเอง และในขณะนั้นเฮาสิหาความสงบมาจากไส เพราะว่าเฮาคิดเอาความสงบว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เลยเกิดแต่ความกังวลลังเลและสงสัย นะ อนาคตมันอยู่ไสบัดนี้ อดีต ใคร่ครวญตรึกตรอง ใน สิ่งที่ได้ยินได้ฟังจดจำมา เออกังวล ว่าจะต้องสงบแบบนั้นแบบนี้มันเลยหาความสงบบ่ได้นั่นความหวังนั่นแหละคืออนาคต ที่นี่เฮาไปตั้งไว้สงบต้องเป็นแบบนั้นมรรคผลต้องเป็นแบบนี้นะฌานหนึ่งสองสามสี่แบบนี้ ต้องรู้นั่นต้องเห็นนี่อ่าสงบเฮาต้องการความสงบเนี่ยแต่ว่าไปใคร่ครวญใน สิ่งที่ได้ยินได้ฟังจดจำมาแต่ในอดีตนั่นเองแม้เมื่อวานก็เป็นอดีตเด้ ชั่วโมงที่แล้วก็เป็นอดีตเด้ นั่นแหละ เพิ่นจึงว่าอดีตกับอนาคตนั่นเป็นสิ่งเดียวกัน แต่เฮาตายในขณะในระหว่างเฮาคิดใคร่ครวญอิหยังอยู่หั่น เอ่อ มันยังตายไปในความลังเลสงสัยอยู่บ่พ้น เพราะว่าเฮาบ่รู้จักคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันณขณะเนี่ย คูขาเข้า ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติ สติคือความนึกเด้ นึก นึกคิดหรือนึกถึง อ่า เป็น สติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ นี่แหมคำว่าสติแหม นี่แหมคำว่าปัจจุบันพร้อม คือตัวนี้ นี่แหละคือความสงบ บ่ต้องไปหา จากอดีตนะ แล้วก็หวังว่าอนาคตเราจะต้องแบบนี้ นั่นแหละ มันบ่ได้ยากเด้ ตามความเป็นจริงดอก แต่เฮามันยาก ยากเพราะว่าเฮาไปคิดค้นหาเอาจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เรียนได้รู้ ความรู้จำกับความรู้จริงมันจึงต่างกัน เออ ความรู้จริงคือจริงในขณะปัจจุบันนี่เอง เนี่ย ความรู้จริงนี่เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ นี่แหม หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้เนี่ย นั่นแหละ ถ้าเฮาอยู่ในปัจจุบันล่ะ คือปัจจุบันนี่ ปัจจุบันสติลมเข้าลมออกนี่เรียกว่าปัจจุบัน เออ สติคือ รู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ย เมื่อเฮาประคองสติ ลมเข้าลมออก เรียกว่าความเพียร คำว่าประคองคือความเพียร บ่พยายามคิดไปหาทางอื่น ประคองมันมาอยู่กับลม เมื่อเฮาอยู่กับลม มี มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออก เออ อาการปิติย่อมเกิดขึ้น นั่น เห็นบ่ล่ะ เนี่ย นี่เป็นผลของการอยู่ในปัจจุบัน อาการปิติย่อมเกิดขึ้น เมื่อปิติเกิดขึ้นแล้ว ความสงบเย็นย่อมเกิดขึ้น ปัสสัทธิแปลว่า สงบจากอุปกิเลสแล้ว บ่มีความกังวลแล้ว บ่มีนิวรณ์ เออ เมื่อปัสสัทธิเกิดขึ้น สมาธิ นั่น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีจิตตั้งมั่น เออ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมเป็นอุเบกขา นั่น เห็นบ่ล่ะ ซ้ำนี่นึงเด้ แต่พวกเฮาน่ะไปคิดหาทางอื่นซื่อๆ ฉะนั้นจงหาใน ลมหายใจของเจ้าของเอง หูดังเฮานั่นแหละ เออ คู่คนเกิดมาพร้อมหูดังเบิด พร้อมจมูกเบิด เออ แต่ว่าบ่เคยอยู่ในจมูกเจ้าของ บ่เคยอยู่ในลมหายใจของเจ้าของ ไปอยู่แต่กับผู้อื่น บุคคลสัตว์สิ่งของ อันจากสัญญาอารมณ์ความทรงจำทั้งหลาย ไปนึกคิด เออ เลยบ่รู้จัก คำว่า ปัญญาเว้าเรื่องโลกโลก คือคน คือพวกเฮาอะ คิดถึงบ้าน อยากปรับปรุงบ้าน อยากปรุงแต่งบ้าน อยากซ่อมบ้าน อยากสร้างบ้าน อยากเสริมบ้าน ในขณะที่เฮาคิด นั่นแหละคือเอาอดีตมาปรุงให้มันเป็นอนาคตว่า มันต้องงามแบบนี้ สำเร็จแบบนี้ เป็นแบบนี้ แต่ว่าในช่วงระหว่างเฮาตาย จักบ่ ตายในขณะที่คิดใคร่ครวญ อารมณ์ค้าง จักบ่ อารมณ์ค้างในความกังวลว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จ เออ เสร็จ พวกเจ้าลงอบายภูมิเลย นี่แหละ เทียบให้ฟัง เทียบให้ฟังเด้อ <coughs> คำว่าภพนี่ โดยภาคภาษาปฏิบัติถอดออกจากความรู้สึกภพนี่ก็คือความรู้สึก โกรธ ไปนรก ความรู้สึก อยากได้นั่นอยากได้นี่นี่นะ เวลาเฮาอยากได้เฮาสิคิดไตร่ตรองถึงสิ่งที่เฮาอยากได้อู้จังซั่นได้มาแล้วกูสิเฮ็ดแบบนั้นกูสิเฮ็ดแบบนี้อารมณ์นี้ ค้างในอารมณ์นี้ เปรตใจบ่ล่ะอารมณ์โลภ อารมณ์หลงบัดนี้เป็นจั่งใด พวกที่หลงน่ะ เออพอใจภูมิใจ เออว่าทรัพย์สมบัติกูหามาได้จังซั่นจังซี่ผู้ใดสิซอกูวะ เออหน้ากูก็ซื้อเองนี่กูก็หาเองเงินนั่นอันนี้หาเองหลงไปเออเพิ่งให้เข้าใจว่านั่นคือเดรัจฉานจากบ่ล่ะนี่แหละเปรตนรกเดรัจฉาน แต่ความเป็นมนุษย์นั้นลึกถึงหยัง นึกถึงศีล เออจิตเจตนาในการสมาทานศีล เออก็คือว่าระลึกถึงว่าเฮาสิบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินดอก เพราะการทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน อกุศลกรรมทั้งหลายเหล่านั้นที่เฮากระทำอยู่ย่อมฝังไว้ในจิตในใจของเฮา เออเฮาก็ต้องได้ไปรับโทษรับบาปรับกรรมแบบนั้นแบบนี้คิดใคร่ครวญไปตายในขณะนี้ยังยังพอได้เป็นคนกับสวรรค์อยู่เด้ พอได้เป็นคนอยู่เด้ ถ้าเฮาอารมณ์ค้างตายในขณะที่ว่าบัดนี้เด้ออารมณ์ค้างตายอันนี้เป็นกุศล เรียกว่า <coughs> เรียกว่าปุญญาภิสังขาร นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลนั่นแหละปุญญาภิสังขารสังขารเป็นเครื่องตกแต่งให้เป็นไปคือความคิดของเฮาเองประกอบกับการกระทำนั่นแหละ ว่าเออดีใจ ที่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนผ้าจีวร เออไตรจีวรหรือบาตรหรือได้ใส่บาตรดีใจที่ว่าได้เอาดอกไม้ไปบูชาพระ ดีใจระลึกนึกถึงพระเจดีย์ต้นศรีมหาโพธิ์เออจังสี่ตายในขณะนั้นไปสวรรค์ นั่นแหละ บ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่สัตว์ถ้านึกไปแบบนี้เป็นไปได้เบิดไปสวรรค์ได้เบิดเออสัตว์ ถึงแม้นว่ามันสิเท่าใดโกรธโกรธละหนึ่งก็สร้างมัน แต่อันนี้พูดให้ถึงว่าจิตสุดท้ายในขณะทุกคนก่อนที่สิตายสำคัญสุด สำคัญสุดเด้จิตสุดท้าย ในขณะปัจจุบันของจิตสุดท้ายเนี่ยเฮาต้องระลึกลึกลึกเข้ามาถึงลมหายใจเด้บ่บ่แม่นเอาความคิดนึก ไปห่วงลูกห่วงหลานห่วงผัวห่วงเมียทรัพย์สมบัติรถบ้าน ต่างๆหน้าบ่ทันได้ปันหนี้สินยังยุ่งเหยิงกันอยู่จังซี่ เออปล่อยมันอันนั้น ทุกคนถ้าอยู่กับปัจจุบันขณะใดกับลมหายใจใดนะทุกคนมีสิทธิ์ไปนิพพานได้เสมอกันเบิดเด้ บ่แม่นว่ามันไปบ่ได้แล้วก็บ่แม่นของยากอีกมันยากเพราะว่าเฮาคิดเอาแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเอารู้สตินี่แหมสตินี่แหมรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่ได้คำว่าสติสติคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกเท่านี้นึงเด้ อ่าเฮา มีความคิดนึก เฉพาะอยู่ในลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่แค่นี้มันบ่มีรูปร่างตัวตนให้เฮาไปคิดถึงเด้ ถ้าคิดถึงบ้านยังมีรูปร่างตัวตนลักษณะท่าทางคิดถึงหมาก็ยังรูปร่างตัวตน ลักษณะท่าทางคิดถึงบุคคลรูปร่างตัวตนลักษณะท่าทางนี่ ตัวนั้นแหละความคิดของเฮา เนี่ยความคิดนี่ เออมันพุ่งออกไปไปกระทบกับสิ่งนั้นมันก็ปรุงแต่งต่อเลยจังสั้นจังสี่แนวนั้นแนวนี้อันนี้แหละความรู้สึกก็เกิดมีมีความรู้สึกสองอย่าง ที่เฮ็ดให้คนเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายพอใจกับไม่พอใจเห็นบ่ พอใจ กับไม่พอใจนี่สองอารมณ์นี่ เอออารมณ์พอใจ โดยโลกโลกอบายคือเก่ารู้จักอบายภูมิอยู่บ่ อบายคือนรกเปรตเนี่ย กับสัตว์เดรัจฉานเด้ นี่แหละคำว่าอบาย แปลว่าจังสี่เด้อ ฉะนั้นเฮาแต่ว่า บาดสิตายกูจังสิเฮ็ดเอาบ่มีทาง มันบ่ชิน ฉะนั้นพวกเฮาต้องทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณคำว่าญาณคือคล่องแคล่วว่องไวในการเข้าสู่ลมหายใจ เออบ่ต้องไปย่านแนวอื่นเด้ หลายๆคนเข้าใจคำว่าญาณนี่ว่าต้องเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพระพุทธเจ้าบ่แม่นแบบนั้นเด้อ เออ รู้ญาณนี่แปลว่ารู้หยังรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้สึกตัว ตัวนี้ต่างหากคำว่าญาณ อันนั้นมันของของแถมของหลอกลวงเด้อ บ่ต่างจากฝันเด้ออันที่ว่าไปเห็นผีเห็นเปรตเห็นเทวดาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าผู้นั้นผู้นี้เห็นพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมก็สร้างลวงล้วนๆเข้าใจโลด หลอกนะ ถ้าถึงสิ่งนั้นเข้ามาแล้วมันติดเร็วๆได้อันความอยากอวดตนอุ้ยภาวนาเห็นพระพุทธเจ้า เห็นแสงสว่างจ้าเห็นเทวดามาโมทนานำจังสั่นจังสี่สารพัดมันสิเว้าอยู่หั่น มันเลยเลยเกินจริงที่เห็นซะด้วยซ้ำไป บ่ต่างจากฝัน คือเฮานำความฝันมาเว้านั่นแหละเออ พวกนี้นอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาได้จังเอาความฝันมาเว้าได้ฝันนี่ปรุงแต่งบ่ได้ โดยโดยตั้งใจบ่ได้แต่ว่าจิตใต้สำนึกมันปรุงของมันเองนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ เออ มันมันสิปรุงของมันเองแล้วเฮาเลยไปจับภาพฝัน มาปรุงแต่งต่อทั้งทั้งที่บ่ได้หลับ ฝันทั้งทั้งที่ยังตื่นอยู่ได้บัดนี้เนี่ย มันเลยเป็นตัวเชื่อมต่อไปอีกไปสร้างภาพนิมิตตัวนั้นไว้นี่ไว้ไว้ไว้ไหล ไปเรื่อยบ่รู้สึกโต แล้วนิมิตทั้งหลายไม่ต่างจากฝันเด้อชื่อไวโลด แต่ละคนนั่นน่ะมันบ่อาจสามารถนำไปได้ ผู้ใดเข้าไปติดในนิมิตกะบ่ต่างกันเลยครับจากติดบุคคลสัตว์สิ่งของชื่อไว้เด้อบ่ต่างกันเลยจากนิมิตที่เฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้คือสิ่งที่เห็นนั่นเองนิมิตก็ดี สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้กลิ่นสิ่งที่ได้สัมผัสรู้สึกทางกายนี่เด้คำว่านิมิตนิมิตก็เลย ตัวเฮาฝัน เออฝันเห็นสวรรค์วิมานเฮาสิปรุงแต่งสวรรค์วิมานนั่นเองบัดนี้เฮาบ่ฝัน เออเฮาไปคิดถึงบุคคลที่เฮาฮักกับบุคคลที่เฮาซังนั่นแหละ บ่ต่างกันเลย แล้วเฮาสิปรุงแต่งต่อถ้าบุคคลที่รักโอ้เป็นห่วงกังวลนั่นนั่นนี่นี่เออ นั่นแหละอารมณ์จิตสุดท้ายตายแล้วมันสิไปจังไส เออในระหว่างพอใจกับไม่พอใจ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโลกโลกนะอบายเบิดไม่ใช่ว่าล่ะ เออ บัดนี้ในในฝันคือกันคนเฮาฝันลาย แนวลายๆนี่ลืมยากเด้เนาะ ฝันว่าแขวร้อนฝันว่าเครื่องบินตกบางหันบางนี้ย่านแต่ของตายแล่นไปหาสะเดาะเคราะห์สะแดะแคะไปได้บัดนี้ นั่นแหละ นั่นเลยเกิดกลายเป็นมาปรุงแต่งต่อหลายอันหลายอย่าง เฮาเฮาเริ่มว่าเข้าใจหลายๆอย่างคำว่า อดีตอนาคตนี่คือสิ่งเดียวกัน แต่ว่าปัจจุบันนี่สุดท้ายหมู่นี่สำคัญสุดตามธรรมดาแล้ว เมื่อวานนี่เฮาเอิ้นอดีตเนาะ มื้อนี้เฮาเอิ้นปัจจุบันเนาะมื้ออื่นเฮาจังเอิ้นอนาคตเด้ เป็นหยังเพิ่นคือว่าว่าอดีตอนาคตจังมาปัจจุบันที่หลังนั่นแหละคนเฮาส่วนมากอยู่กับอดีตและอนาคต แต่ว่าไม่มีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน เออจึงเน้นย้ำให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในคำว่าปัจจุบันซะ ปัจจุบันเป็นผู้มีสติ รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออกนี่ไหม นี่แหละเอิ้นว่าปัจจุบันเด้อ นี่สติกับสติกับลมหายใจเข้าสติกับลมหายใจออกนี่เลยเอิ้นว่าปัจจุบันพร้อมเอิ้นว่าสติพร้อม ฟังดีๆคำสอนพระพุทธเจ้าอริยสัจจากพระโอษฐ์ คูขาเข้ามาแม่น บ่ได้บอกได้ว่าทับซ้ายทับขวา บ่ได้ว่าพับเพียบหรือพับบ่เพียบจากว่าล่ะ เออบ่ได้ว่านั่งทากบหรือนั่งทาหยัง นั่นเห็นบอกคูขาเข้ามาตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น ดำรงสติให้มั่น เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้นั่นแม่นหยังล่ะ จับเอาดีๆเออ หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้นี่แหละสติเอาอยู่แค่นี้ เออ แล้วถ้าเฮาประคองจิตแบบนี้ความเพียร วิริยะความเพียรประคองจิต เออเมื่อเฮาเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกสั้นยาวรู้ เอออาการปิติย่อมเกิดขึ้นเมื่อปิติเกิดขึ้นแล้วปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นสงบเย็นใจ สงบตัวบ่คิดนึกถึงอย่างอื่นเลยมันอยู่แต่เฉพาะกับลม เออความรู้สึกคือสัมปชัญญะแห่งกายย่อมเกิดขึ้นคือ ความแผ่ซ่านอันเกิดจากอาหารใจที่คือความสงบนั่นเอง แผ่ซ่านออกมาทางร่างกายของเฮามีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้ามั่งมีอาการโยกสั่นไหวมั่งมีอาการอิ่ม ในอกมั่ง มีอาการปลื้มน้ำตาไหลมั่งเออมีอาการเอ่อเห็นแสงสว่างเออนิ่มๆนวลๆขาวๆมั่งนี่เอิ้นว่าอาการปีติ นั่นแหละจึงบอกว่านี่แหละเป็นลักษณะของผู้ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญอานาปานสติกรรมฐาน เออรวมเบิดอยู่ในนี้แล้วนี่เรียกว่าองค์แห่งการตรัสรู้โพชฌงค์ เออถ้าว่าพาโพชฌงโคสติสังฆโทนี่บ่เข้าใจ เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้า หายใจออก เมื่อหายใจเข้าหายใจออกดีแล้ว เอออาการปิติย่อมเกิดขึ้นเมื่ออาการปิติย่อมเกิดขึ้น คำว่าปิตินี่มันส่งผลมาทางร่างกายให้เรารู้สึกได้ ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นความสงบเย็นได้เกิดขึ้นแล้ว คือว่าเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว เออนี่เป็นขณิกะสมาธิ เออ นั่นแหละขณิกะสมาธิแล้วต่อมาหลายๆอย่างที่เฮาไปเห็น ล้วนแล้วแต่เป็นจิตตสังขาร ปรุงแต่งขึ้นมา อันที่ว่าอุปจารสมาธิคือเห็นนิมิตนั่นเอง เห็นเทวดาลอยมาเห็นผีเห็นเปรตเห็นพญานงพญานาคพญาครุฑเห็นนั่นเห็นนี่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า เห็นพระพุทธเจ้าเห็นสวรรค์เห็นวิมานอย่างแล้วแต่เออถ้าเฮาเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่เนี่ยนะประคองจิตหายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ได้หวั่นไหว คือคือบ่คิดออกไปกับสิ่งที่เฮาเห็นนี่ไหม นี่ บ่คิดออกไปจากกับสิ่งที่เฮาเห็น ที่บอกว่ามันไม่ต่างจากฝันดอกเลยอันเดียวกันกับฝันนั่นแหละ เอออย่าไปคิดว่าอู้มาแล้วอู้อันนั้นมาอันนี้มานั่นแหละถ้าเฮาประคองแล้วมันจะเกิดเป็นอัปปนาสมาธิเอง เออบ่ว่าสิหลับตาหรือลืมตาเด้อ เออบ่เกี่ยวกันกับตาบ่เกี่ยวกันกับหลับตาหรือมืนตาบ่เกี่ยวกันกับยืนเดินนั่งนอนอีกอีหยังก็ได้เฮ็ดไปท่าใดก็ได้อ่าที่มันประคองจิต ประคองจิตเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าออก เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่อยมากชินเกิดวสีความคล่องแคล่ว บัดนี้เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ต้องกำหนดผู้หนักธรรมดาบ่ เออนั่นแหละเอาไว้ขั้นต่อไปที่แรกพวกเจ้ากำหนดสติรู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเกิดความเคยชินแล้วบ่ต้องกำหนดรู้เอาเอง รู้เองเลยบัดนี้นั่นแหละเออความเกิดดับเป็นจังไดก็คือเห็นนิมิตนั่นแหละพอตะคิดออกไปปั๊บสติรู้อยู่มาลมหายใจเนี่ยเพิ่นบอกอ๋อนั่นเกิดดับ มันก็รู้ของมันเองล่ะแล้วก็เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันสิม้วนเข้ามาดอก สิ่งที่ตาเห็นกับบ่เที่ยงหูได้ยินกับบ่เที่ยงเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงบ่เที่ยงจักอันจักอย่างคำว่าเห็นไตรลักษณ์ แม้แต่ความคิดของเราเองก็ไม่เที่ยงนั่น มันไปหันหลายว่า ความคิดของเฮานี่บ่เที่ยงเด้เดี๋ยวก็คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศคิดไปเบิด เดี๋ยวก็อยากได้ความสงบเดี๋ยวก็อยากเห็นนั่นเดี๋ยวก็รู้นี่นี่แหละคำว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราสักแต่ว่าซื่อๆได้บัดนี้มันที่ไปคำว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้กลิ่น สักแต่ว่าคิดไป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 เอาไปมา ความคิดนั่นถูกรู้โดยปริยายเข้าใจบ่ล่ะแต่ไม่ใช่ผู้เข้าไปคิด นี่แหละ พยายาม ตั้ง ตั้งใจอยู่ในลมหายใจซะก่อนผู้ใดก็ดี ถ้าบอกไปก่อนสิมันสิมักเอายอดมันโดดดีเพราะน้องมันคนขี้ข้านมักง่ายเลยเห็นแก่โตมันสิคว้าเอานิพพานเลยจักบ่ล่ะ นิพพานอยู่ไสนิพพานอยู่ในหูดังเฮานั่นแหละอย่าไปหาหม่องอื่นเออ พระอรหันต์อยู่ไสพระอรหันต์อยู่ในหูดังเฮา เด้อพวกเจ้าอย่าไปหาทางนอกบ่มีไปถามเพิ่นเบิ่งโลดแต่เพิ่นบอกว่ากูนี่ล่ะเป็นนั่นน่ะบ้าทั้งเบิดบ่แม่นบ่มีผู้ใดว่าจังซั่นเด้อ นั่นแหละบ่จะไปหาทางอื่นมันบ่เห็น เห็นเข้ามาในลมหายใจของเจ้าของเนียนแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันนี่แหม นี่แหละมันสิอยู่นี่แหละ เออ <coughs> วันนี้ผู้ทรงฌานแม้นวันหนึ่งวันหนึ่งหนึ่ง เออ แค่ชั่วขณะหนึ่งวันละสามเวลาสมมุติ เฮาเฮ็ดชั่วขณะนอนหลับในขณะ เฮ็ดจังใดคำว่าทรงฌานเอาหยังมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน เออรู้ลมหายใจเข้าออกอาการปิติเกิดขึ้นปิติที่เฮาที่พวกเฮาฝึกกันนี่เฮามาตั้งต้นตรงที่อุณาโลมคือระหว่างกลางหน้าผาก อืม นั่นแหละคือความรู้สึกตัวที่มันนิ่มนวลเนือบเนือบขึ้นจากความสงบแล้วจากการอยู่ในลมหายใจแล้ววาบเดียวพอนอนหลับซะ เออตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดอีกวาบเดียวพอระหว่างกลางวันก็เฮ็ดอีกวาบเดียวพอเออ บุคคลทั้งหลายเหล่านี้บ่แม่นผู้ตกต่ำเด้ แม้นเขาตายด้วยความหลงลืมสติหลงลืมสติเข้าใจคำว่าสติบ่หลงลืมลมหายใจนี่แหม เออ คนเฮาบ่ได้เตรียมตัวตายบ่ได้ตั้งใจตายนี่แหม พวกตั้งใจตายก็มีเด้ อย่าคิดว่าบ่มีเด้อ พวกเตรียมตัวตายหรือตั้งใจตายนี่เออสติรู้อยู่หายใจเข้าออกรอทำการละนี่คือพวกตั้งใจตายหมายถึงรอการตายนั่นเองเออตายล้มเข่าล้มออกน่ะสร้างมันอันนั้นเนี่ย แต่ว่าบัดนี้พูดถึงว่าบุคคลผู้ทรงฌานแม้วันหนึ่งหนึ่งชั่วขณะหนึ่งแค่สามเวลาช่วงขณะที่ว่าลัดข้อมือเดียวหรือช่วงขณะเหยียดแขนออกคูแขนเข้าเออนี่อริยสัจจากพระโอษฐ์นะ คำสอนจากพระพุทธเจ้าล่ะอันนี้ก็เลย ซึ่งคอยพิสูจน์มาแล้ว เออก็เลยเป็นประจักษ์พยานเป็นสาวกเป็นผู้เดินตามเป็นผู้รู้ตามแล้วเล่นทายทอดพวกนี้ไม่พวกเจ้า ถ่ายทอดมาให้พวกเจ้าไปทดสอบทดลองเอาเอง เออนั่นแหละจึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแม้ความสงบชั่วขณะหนึ่งมีอาการปิติเกิดขึ้นเป็นเครื่องยืนยันเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานตายด้วยความหลงลืมสติรถส้นเปี้ยงตาย โต๊ะกไม้ตายฟ้าผ่าตายมะพร้าวล้นใส่หัวตายเข้าใจบ่นี่ตายบนหลงลืมสติบ่ล่ะนั่นเออในขณะนั้น ตายแบบบ่ได้ตั้งใจ เขาพึงเข้าไปเกิดในหมู่พรหมกายิกาเด้อที่ไว้ เออบัดนี้จะกล่าวไปใหญ่กับบอกบุคคลผู้ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเนี่ย บ่อยมากชิน ชินชินอยู่กับลมแล้วจนเห็นลมได้โดยบ่ต้องกำหนดลมก็ได้เข้าใจบ่ล่ะเออเขาพึงได้ อรหันตผลในปัจจุบันขณะที่มีชีวิตอยู่เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียธรรม เออทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันณขณะมีชีวิตอยู่เด้อ เออถ้ากระนั้นเขาไม่พึงได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่นะทั้งที่ที่เป็นๆอยู่พึงได้ในขณะที่สิ้นใจ ใจขาดพอดีก็ได้ นี่ อันที่สามถ้าเขา ปัญญามันเกิดขึ้นช้าสติเกิดขึ้นช้าปัญญาเกิดขึ้นช้าเขาพึงเข้าสู่อนาคามีพวกน่ะมันเป็นธรรมดาบ่ เป็นแต่เฮ็ดเอาอยู่ดีเนาะง่ายง่ายเด้บ่บ่แม่นแนวยากเด้ เออหูดังของไผของมันอยู่แล้วอากาศนี่เป็นดุจดังว่าธรรมะหรือแสงสว่างแห่งดวงพระอาทิตย์นี่บ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของมันใดอากาศบ่มีไผเป็นเจ้าของแสงอาทิตย์บ่มีไผเป็นเจ้าของ หูดังเฮาของเองของเจ้าของเองนี่นะเออนี่แหละเป็นหยังคือบ่กำหนดเอาโลดเนาะ นั่นแหละคือว่าธรรมะ เป็นเรื่องของทุกชีวิตสรรพสัตว์บ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะบ่ได้เลือกชาติศาสนาใดๆทั้งสิ้นทุกคนมีความสงบได้ทุกคนเข้าสู่พระนิพพานได้เสมอกันเข้าใจบ่ล่ะ เออนั่นล่ะเฮ็ดเอามันอยู่ในเฮาเด้ หูดังของไผของมันมันมีมาบ่แห้งหรอแม่ พิการหูหนวกตาบอดก็สร้างเออว่าตั้งแต่ดังบ่บอดมันบ่ตายหรอกใจว่าล่ะ ปฏิบัติยามใดดีตั้งที่ถูกต้องตามเวลาปฏิบัติยามหายใจเข้าหายใจออก เข้าใจบ่นี่ตราบใดที่มีลมหายใจอยู่นั่นแหละคือเวลาปฏิบัติที่ดีที่สุด นะนั่นแหละทุกคนจื้อไว้นะโอ้ยสองทุ่มแล้วสูกูสิสมาธิสูจะจะหยอกกันเด้อกูอยากไล่กูสิบ่สงบบ่แม่นนั่นคืออดีตและอนาคตที่ไปตั้งไว้เห็นบ่ล่ะเออสูเด็กน้อยหนีนี่ไกลๆนะน่ากูสิทำสมาธิอ่า สองทุ่มแล้วเงียบๆก็ว่านั่นคืออดีตและอนาคตเข้าใจบ่ล่ะที่ไหนได้ยืนเดินนั่งนอนเฮ็ดหยังอยู่ก็ทำการทำงานหยังได้ทั้งเบิด ตำรวจทหารข้าราชการหยังได้ทั้งเบิดชาวไร่ชาวนามื้อนี้ได้เบิดบ่ได้เลือกคนจนคนรวยอีกเด้บ่ได้เลือกชนชาติศาสนาอีกเรียนหนังสือหรือบ่เรียนหนังสือมันก็หายใจทอกันนั่นแหละนะเข้าใจว่าล่ะบ่หาแต่อ่านนี่ยังออกดอกเออเนี่ยฟังเอามันก็ฟังเข้าใจและรู้เรื่องร้อนและหนาวมันก็บ่ได้เรียนหนังสือได้ล่ะมันก็คือร้อนคือหนาวอยู่เนาะเข้าใจว่าล่ะ เอาพอ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสที ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมัจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธานังชีวิตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตะหาเมโหตุ